สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ เป็นเมียฝรั่งก็ใช่ว่าจะอยู่บ้านเฉยๆรับเงินนะคะเพื่อนๆค่ะต้องทำงานค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้ขอส่วนตัวของไนท์นะเพื่อนๆค่ะนะก็เพราะว่าของไนท์ก็คือช่วงนี้ก็จะทำงานหน้าร้อนนะเพื่อนๆค่ะทำงานหน้าร้อนเนาะไนท์ก็จะทำงานเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรล่ะเฮมเชนหรือว่าดูแลคนแก่ตามบ้านเนาะก็คือไนท์ปั่นจักรยานนะปั่นจักรยานอยู่ที่ชุมชนนี่แหละที่ไนท์ทำเนี่ยนะคือเออนะเพราะว่าไม่มีใบขับขี่นั่นเองเพื่อนๆค่ะเนาะก็เลยเนาะก็เลยแบบว่าเออนะทำงานหน้าร้อนนะส่วนมากเนาะ เพราะว่าไนท์คือปกติคือไนท์กำลังเรียนอยู่นะไนท์กำลังเรียนผู้ช่วยพยาบาลยังไม่จบยังไม่จบอยู่เลยยังเรียนยังไม่จบนะเพื่อนๆขาก็เลยแบบว่าเออถ้าถ้าเป็นงานหน้าร้อนคือไนท์ก็คือทำงานทั้งหน้าร้อนเลยนะก็ประมาณสองเดือนเพื่อนๆก็ประมาณสองเดือนเนาะสองเดือนเพราะว่าอะไรเพราะว่า ช่วงหน้าร้อนเนี่ยสำหรับใครนะสำหรับใครที่ต้องการจะแบบว่าหาหางานหรือหางานหรือว่าหาประสบการณ์นั่นเองเพื่อนๆค่ะหาประสบการณ์เนี่ยส่วนมากเขาจะรับเงิน รับคนเยอะรับคนเยอะในช่วงหน้าร้อนเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพราะว่าคือพนักงานประจำเนี่ยพนักงานประจำของเขาเนี่ยก็จะลาพักร้อนเขาก็ต้องการคนมาทำแทนนั่นเองเพื่อนๆขาอันนี้คือเป็นโอกาสนะส่วนมากแล้วหน้าร้อนงานหน้าร้อนเนี่ยก็จะเป็นโอกาสให้ คนต่างๆเนี่ยมาหาประสบการณ์มาทำงานหาประสบการณ์นั่นเองเพื่อนๆขาเนาะ ก็เลยว่ามันก็ดีนะมันก็ดีนะแต่สำหรับไนท์คืออ่ะ อ่าตั้งแต่ตั้งแต่ย้ายมาอยู่สวีเดนคือสามปีคือสามปีคือไนท์ก็ทำที่ที่เดิมนะที่เดิมคืองานแรกนะงานแรกที่ไนท์ไปสมัครงานหาหน้าร้อนแล้วก็ไนท์ก็ได้มาตั้งแต่ปีแรกที่ไนท์มาอยู่สวีเดนนะคือไนท์ก็ทำมาเรื่อยๆนะทำมาเรื่อยๆก็คือตอนนี้ก็คือเข้าปีที่อ่า ปีที่สามแล้วที่ไนท์อ่ะทำที่ที่เดิมนะที่เดิมนะก็แบบว่าเออนะพอพอไนท์ทำแล้วคือไนท์ชอบไนท์ชอบก็เลยไนท์ก็เลยไปเรียนนะไปเรียนในสายนี้เนาะก็แต่แต่ว่าคือยังเรียนไม่จบนั่นเองนะสำหรับใครที่อ่ะเขาเรียกอะไรงานมีเยอะนะในช่วงหน้าร้อนเนี่ยงานมีเยอะให้เลือกเยอะเพราะว่า แล้วก็เขาก็รับคนเยอะด้วยเพื่อนๆขาไม่ว่าจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเด็กเด็กเพิ่งจบหรือว่าเด็กอ่าที่อ่าเขาเรียกอะไร เด็กที่ปิดเทอมนั่นเองเขาก็มีนะเขามีแบบว่าเออใครที่ต้องการประสบการณ์นู่นนี่นั่นเนาะเออเขาก็แบบว่าเปิดโอกาสให้ทุกคนนะช่วงหน้าร้อนนี่แหละคือเป็นโอกาสทองนะสำหรับใครที่ต้องการจะลองงานหรือว่าแบบว่าเออเขาเรียกอะไรอ่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั่นเองนะก็เพื่อนขาก็คือช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เออหลายๆคนเขาก็เปิดโอกาสให้เราไปอ่ะแบบว่าไป ทำงานนั่นเองนะเพื่อนๆครับเพราะว่าคือเพราะว่าอะไรเพราะเพราะเพราะว่าไม่มีพนักงานประจำเพราะว่าพนักงานประจำเนี่ยคือเขาก็แบบว่าแต่ว่าเขาแยกกันนะเขาแยกเป็นสอง สอง สองเขาเรียก อ่าสองแล้วอ่าอ่าพักร้อนได้เขาว่าแบ่งแบ่งครึ่งเองแบ่งครึ่งเป็นพนักงานประจำคือพักร้อนก่อนแล้วก็มันมีอ่า อ่าเขาเรียกอะไรก่อนก่อนกับหลังเนาะก่อนกับหลังแล้วกันเนาะคือไม่ได้พนักงานประจำไม่ได้ไม่ได้พักร้อนพร้อมกันหมดทุกคนนะเพื่อนๆขาก็อย่ากลัวอย่ากลัวไม่ใช่ว่าเออเพราะเรามาใหม่เสร็จบางทีเราก็ไม่รู้ว่างานเป็นยังไงนะบางทีก็เขาต้องมีพนักงานประจำของเขาอยู่ด้วยคือพนักงานประจำครึ่งหนึ่ง ทำแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นเขาเรียก vikarie ครึ่งหนึ่งเนาะ vikarie เนาะก็คือแบบว่าเออเหมือนกับไนท์คือ vikarie คือทำงานแทนคนอื่นนั่นเองนะทำงานแทนคนที่เขาไปพักร้อนเพื่อนๆขาไม่ไม่ใช่ว่าแบบอยากกลัวอยากกลัวไม่ใช่ว่าบางทีเราก็กลัวว่าอ่าอ่าทำงานหน้าร้อนเนี่ยคือเราต้องรับผิดชอบเองหมดนะเออเขาก็มีพนักงานประจำที่คอยให้คำแนะนำอยู่เพื่อนๆขาเนาะแต่มันก็เป็นโอกาสนะเป็นโอกาสดีที่ใครใครสำหรับอ่าสาวๆที่ต้องการจะประสบการณ์ใหม่ๆนะก็คือช่วงหน้าร้อนเนี่ยคือเป็นโอกาสทองที่เราอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าไปส่วนมากถ้าไปถ้าไปสมัครเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะได้นะหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้แต่ของไนท์คือไปพอสมัครปุ๊บเออไปสัมภาษณ์เสร็จก็รับเลยเพื่อนๆขาเนาะก็คือเขาต้องการคนนั่นเองนะพูดง่ายๆเขาขาดคนนะเขาต้องการคนนะ และที่สำคัญคือถ้าเป็น งานสายพยาบาลนะงานงานงานสายพยาบาลหรือว่างานดูแลคนแก่เนี่ยคือก็เขาเรียกง่ายๆคือเขาเป็นที่ต้องการของตลาดนั่นเองที่ประเทศสวีเดนนะครับเพื่อนๆขาเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ลองก็คือไปลองดูก่อนนะเผื่อที่จะชอบนะเพราะว่าคือของไหนคือทำแล้วก็ชอบแล้วก็ทำแล้วก็ชอบนะบางทีก็มันก็มีแหล่งงานทุกงานบางทีมันก็มีแหละที่ทำให้เราเครียดนู่นนี่นั่นนะถ้างานแบบว่ามันเร่งรัดนู่นนี่นั่นนะบางทีก็ต้องวิ่งนะก็ต้องวิ่งยิ่งไหนไม่มีใบอ่าไม่มีใบขับขี่คือต้องปั่นจักรยานกลางฝนนู่นนี่นั่นนะถ้าถ้าเกิดว่าเขาอ่ะอ่ากดกดอ่าเขาเรียกว่าลามมาเนาะคือเหมือนเราต้องไปดูดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะบางทีเขาก็ คนแก่เขาก็มีแบบว่าล้มนู่นนี่นั่นนะบางทีมันก็มีแหละเหตุฉุกละหุกเนาะแต่ก็ก็สนุกครับเพื่อนๆค่ะแต่ก็สนุกนะแต่ก็มีมีบางทีบางบางวันที่แบบว่าไม่ได้พักก็มีแต่บางวันก็พักเยอะก็มีนะบางทีมันทุกงานเพื่อนๆค่ะมันทุกงานนะมันมีแบบว่าก็ดีข้อเสียนะ อันนี้คือไนท์ก็มาแบ่งปันประสบการณ์นะทำงานหน้าร้อนครับเพื่อนๆค่ะถ้าใครต้องการประสบการณ์ทำงานหน้าร้อนนะครับเพื่อนๆค่ะเมียฝรั่งทำงานหน้าร้อนปีละครั้งค่ะ